ฮึบ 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 ต้องรีบละ
ณ กระท่อมน้อยที่ไม่ไกลสักเท่าไหร่
จ๊ะเอ๋ ผมแบล็กนะฮะ ผมมีหลายฉายาตามอารมณ์ของมาม่าครับ วันไหนอารมณ์ดีก็จะเรียกผมว่าพี่แบล็คอยู่ไหนลูก แต่วันไหนอารมณ์ประมาณไม่ได้กินปลาทูเข่งใหญ่มา ก็จะเปลี่ยนสรรพนามผมทันที ไอ้ดำ แกอยู่ไหน แต่จะทำยังไงได้ มาม่าผมเขาเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ เราคือเจ้านายที่ใจดี ก็ต้องหยวนๆกันไป แต่วันนี้ได้โอกาสเหมาะ มาม่าผมยังไม่ตื่น เราไปท่องโลกกว้างกันซะหน่อยละฮะ ตามมาเลย หวัดดีสโลปี้
ฮึบ ฮึบ ไปก่อนเลย
หวัดดีฮะ ลุงบัมเบิล
I D.
ต้องรีบกลับก่อนที่มาม่าจะตื่น ไม่งั้นได้เป็นเรื่องแน่ เห็นบอกไว้ว่าจะพาปลูกผักอะไรสักอย่าง ปลูกอะไรกันเยอะแยะ ไม่เห็นจะอร่อยเลย ถ้าเป็นกัญชาแมวแล้วก็น่าสน
ไอ้แบล็ควิ่งอย่างลิงโลด เพราะมีจุดหมายปลายทางในใจแล้ว
เย้ ถึงแล้ว อยู่ไหนนะ หวังว่าคงไม่เสียเที่ยวนะ ใจไม่ดีเลย
เมื่อถึงบ้านหลังใหญ่ไม่เจอสิ่งที่มาหา ไอ้แบล็คจึงเดินไปดูอีกที่
เจอแล้ว อยู่นี่ไง เธอน่ารักชะมัด ใช่ไหมทุกคน อืม
หลังจากที่ไอ้แบล็คนั่งมองสาวจนเวลาผ่านพ้นไป ต่างคนต่างมองไม่พูดไม่จากันสักคำ นานจนสาวเจ้าเมื่อย ไอ้แบล็คก็นึกขึ้นมาได้ว่า น่าจะเลยเวลากลับบ้านแล้ว เคยโดนข้าโทษไว้หลายครั้งแล้วว่า ถ้าแกทำตัวเหลวไหล ฉันจะให้แกไปอยู่กับลุงนุ้ย ไอ้แบล็คจึงจำใจจาก
โห เวลากลับ ทำไมมันเหมือนไกลจังอะ ไปทางลัดน่าจะดีกว่านะ
เมื่อถึงบ้าน
ขอแอบดูหน่อยมาม่าตื่นยัง ตายละ ท่าทางแบบนั้น อารมณ์แบบไหนเนี่ย สยองฮะ แอบเข้าบ้านทำเป็นเพิ่งตื่นดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ฮิ อะอะนั่นเพื่อนงูนี่นา เข้าไปทักหน่อยดีกว่า ว่าไงพวก จะไปไหน บอกชื่อเราหน่อยดิ เจอกันตั้งหลายหนไม่เคยบอกชื่อเลย
อย่าพูด อย่าคุย อย่าสนิท แม่บอกไว้
บ้านอยู่ไหน ใกล้บ้านคนพิเศษของเราหรือเปล่า ฉันชื่อแบ็คนะ ฉันบอกยัง
อย่ามายุ่ง ไม่รู้ ไม่สน
ระหว่างนั้นงูน้อยก็เลื้อยหนีไอ้แบล็คไปเรื่อยๆ กระทั่ง
มามีมีตัวประหลาดมาอีกแล้วค่ะ อยู่ข้างหลังมามีค่ะ
ตายละ เรากลับบ้านช้าก็แย่ละ ถ้าหม่าม้าเจอเรื่องนี้เข้าไปอีกเป็นเรื่องจริงๆนะ อืม ต้องทำอะไรสักอย่าง
ไอ้แบล็คเดินตรงไปยังงูน้อย
ไปนะ เข้ามาทำไม ออกไป ชิวชิว
หา อะไรกันเนี่ย เมื่อกี้ยังอยากผูกมิตรกับเราอยู่เลย โอ้แม่พูดถูก พวกหมาแมวคบไม่ได้ ไปละ
เมื่องูน้อยหายลับไปแล้วหมามีจึงเรียกไอ้แบล็คเข้าไปหา
อืม โชคดีนะที่แกเห็นซะก่อน ไม่งั้นแม่แย่แน่ๆ มามัมมัมซะ เดี๋ยวทำของโปรดเพิ่มให้
พี่แบล็กนี่สุดยอด เอาตัวรอดเก่งที่สุดเลย
อ่าฮะนี่เป็นปฐมบทของผมฮะ ปลูกผักก็รอไปก่อนฮะ และอย่าลืมติดตามวีรกรรมของพวกผมนะฮะ แสบซนซ่ามาจากเหมียวทั้งนั้น บัดดีฮะ
ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราก็ห่างหายไปหลายปี มีหลายเหตุหลายปัจจัยค่ะ กลับมาคราวนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนบรรยากาศการดูคลิปสลับไปบ้างค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้าบ้าง สลับกับการ์ตูนค่ะ รอผักโต เนื่องจากบรรยากาศความเป็นอยู่ แล้วก็เศรษฐกิจบ้านเมืองเนาะ ช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องเครียดๆค่ะ เราก็เลยอยากเอาชีวิตแมวๆทั้งหลายจากที่จร ตอนนี้อยู่ประจำกันค่ะ มาเล่าเรื่องเบาๆให้ฟังในแนวผสมผสานแบบการ์ตูนค่ะ จริงๆแล้วเราเคยไปลงหาบ้านให้เขาอยู่ใน เฟซบุ๊ก อะค่ะ แต่ก็มีคนเข้ามาทักประมาณว่าระวังเขาเอาแมวไปทำไม่ดีนะ อย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งเราก็เริ่มคิดมากแล้วค่ะ ลงหาบ้านไป สองสาม วัน พอมีคนติดต่อจะเอาไปเลี้ยงจริงๆ เราก็เริ่มจับผิดเขาละ โอ้ อย่างนี้ไม่ work ค่ะ มันก็เลี้ยงเองไปซะเลยละกัน เดี๋ยวจะมาเสียใจทีหลัง ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องหงต้องหากันละค่ะ เลี้ยงกันไปกรรมของเราเลยทีเนี้ย โอ้โห มันกินจุมากเลยค่ะ ไหนๆก็ไหนๆ งั้นพวกแกก็มาเป็นตัวละครให้ฉันเลยละกัน แต่ละตัวที่อยู่ในคลิปการ์ตูนเรามีตัวตนจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอด้วยว่าจากเค้าโครงเรื่องจริง <laughs> ซึ่งก็จะทยอยออกมาค่ะ สลับกันบ้างระหว่างรอผักโตค่ะ แต่ว่าเราก็ยังจะทำคลิปผักอยู่นะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกค่ะที่ทำแนวนี้ สนับสนุนอาหารแมวกันด้วยนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ